สบายดีสบายดีซ่องโตโต้พาแดกพาลุยเนาะมื้อนี้โตโต้พาออกนอกสถานที่เนาะมางานอ่าเขาเอิ้นงานขาวดำหรือว่าภาษาลาวเอิ้นว่างานศพนั่นงานศพนั่นเองเนาะอยู่ที่บ้านของอา ปากุ้งเนาะอยู่หลักห้าสิบสอง อ่าเพราะเป็นแม่แม่ตู้หรือว่าแม่เฒ่าของอ่า แม่แม่ล่าเสียเนาะอ่าด้วยอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี ย้อนโรคชราผู้เฒ่าผู้แก่นี่แหละเนาะแล้วก็มื้อนี้ก็มาส่งเพิ่นขึ้นสวรรค์ อยู่ที่บ้านหลังนี้โตโต้ก็เคยถ่ายหลายเทื่ออะไรแหละเนาะ มื้อนี้เป็นวันที่สิบสี่เดือนสิบ สองพันยี่สิบเอ็ดเนาะ อ่าถ่ายแต่ว่าสิลงคลิปประมาณอ่าวันที่สิบห้าหรือสิบหกนี่แหละเด้อทุกคน แล้วก็ โตโต้พามาส่งสการเรียบร้อยแล้วก็สิพาไปเลาะตลาดหน่อยนึง ตลาดนี้ตลาดนางาอยู่ใกล้ๆหลักห้าสิบสองเลยเนาะแต่บ่ฮู้ว่าสิไปได้บ่เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นอัดด่านอัดหยังเนาะแล้วก็มาเบิ่งพิธี งานศพหรือว่างานขาวดำของทางเมืองลาวว่าเป็นแบบใดเนาะ
ญาติพี่น้องก็ได้มาร่วมโตเพื่อมาส่ง แม่ตู้ขึ้นสวรรค์เนาะ ตั้งแต่เมื่อคืนนี้โตโต้ก็มาแต่เมื่อคืนนี้เนาะมื้อนี้แล้วก็ มื้ออื่นอีกสองสามมื้อเนาะ มื้ออื่นก็พักผ่อนแล้วก็ มื้อต่อไปก็เกี่ยมก็เกี่ยม อ่าห้างทานใส่ ใส่บาตรเนาะ อีกสองสามมื้อจึงสิแล้วพิธี โอ้พี่ <laughs> ทีมงานเยอะแยะเนาะ กะ ค่อนข้างหลายนะ ไอ้น้องเขา จะได้โจใส่เมือง เอาไปคนแม่ ไปคนแล้ววะ ไปคนเครื่องแล้ววะ แล้วแล้ววะ ไปครั้งเลยเนาะแบบนี้นะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่โศกเศร้าที่สุดของญาติพี่น้องลูกหลาน หมดทุกคนของตระกูลแก้วราชวงศ์เนาะ ก็ได้มาส่งดวงวิญญาณแม่ตู้ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าไปอยู่ภพภูมิที่ดี จากไปโดยแม่ตู้ก็ได้จากไปโดยที่บ่มีวันหวนขึ้นมาแล้วเนาะแล้วก็ ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดี ลูกหลานมาส่งขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าครบหน้าครบตาเด้อแม่ตู้เด้อ อ่าบัดนี้นะ นี่ก็เป็นพิธีแบบ ทางคนลาวเฮาเด้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาล่วงหน้าเนาะ บ่ถึงบ่ต้องประการใดก็ต้องขออภัยมาล่วงหน้าก็แล้วกันเด้อ ฝนก็ตกท่ามกลางสายฝนอีกโอโล โอเคตอนนี้โตโต้กลับมาฮอดอยู่ที่ตลาดนางาเนาะ โอ้โห โควิดรอบนี้มาทุกคน สังเกตได้ว่า ห้านค้าแม่ค้าชาวขายอยู่ตลาดนางา หายหมดเลยโอ้ยตายตายตายพี่น้อง น่าสงสารบ่แม่นว่าเป็นแต่โตโต้เนาะ ทางแม่ค้าชาวขายผู้หาเช้ากินค่ำแต่ละคนก็คือกันกับโตโต้นี่แหละเนาะนี่ มีแต่อันนี้เนาะขายเป็ดขายไก่ขายนกเล็กๆน้อยๆเนาะ <laughs> ตลาด แต่ละมื้อก็เป็นแนวนี้บ่เอ้ย บ่มีคนขายเครื่องว่ะ นางข้างหน้าพุ่นว่ะโอ้มีนกกระแก่เนาะ มีไก่ตอกไก่หยัง <laughs> เดี๋ยวขอเลาะเบิ่งกันเด้อ มีไก่งวงมีเป็ดมีไก่อยู่เนาะ แต่ว่าก็ธรรมดาปกติโซนนี้เนาะจะเต็มเลยทุกคนโตโต้มานี่แล้วดูฝนแล้วนี่นี่แบบ เต็มอันยัดเลยแต่ว่าตอนนี้ วางแล้วโอ้ยไปอยู่ทางไหนเบิดเนาะไปเบิ่งดูมีอย่างบ่เนาะตลาดนี้เป็นตลาดแบบ ชาวบ้านอีหลีเด้ตลาดแบบอาหารของป่าเลยแบบ มีป่าธรรมชาติหลายๆแล้วก็มีอาหารแปลกๆอาหารหายากๆหลายเนาะแต่ว่า ตายตายเพราะว่าทางบ่ดีแด่ก็จะแปลงทางแน่ แปลงทางด่วนแปลงทางนั่นแน่แล้วมันก็บ่มีคนมาขายเนาะ โอ้โหปลาก็จนเน่าเบิด บ่มีคนขายโอ้ โอ้ my god มีฮอดมีฮอดเตามีฮอดป่าฝามีฮอดอย่างใด มีกระหอกมีอย่างตะกี้นี่มีหลายเนาะ ตอนนี้บ่มีอย่างแล้วเหลือแต่สองสามห้าน อยู่ได้บ่เนาะเนี่ยเนาะ โอ้ปลาบู เจ้าเดี๋ยวเลาะเบิ่งก่อนเด้อ ปลาคอ อืม เออปลาบูนี่หลายๆนี่ เอาปลาบูนี่บ่เนาะไปสู่ ไปปิ้งไว้ปิ้งให้เฮียเวียดกิน เอาเพิ่นมาขายอยู่ข้างหน้าพี่เนาะนี่นี่ อันนี้อันนี้ปลาหยังนี่ ปลาคอ เจ้าปลากินหญ้านะ โลอะไรหั่นปลาบูหั่น หลายอยู่เนาะปลาบูเนาะ สามสิบห้า สามสิบห้าพันโอ้ อันเดียวกันบ่นี่
เจ้าเดียว
<laughs> เอามีมีเจ้าสามสิบห้ากับเจ้าสี่สิบเนาะ อ๋อก็ง่ายมาขายข้างหน้าพี่เออเออเบิ่ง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  โอ้กุ้งไหม กุ้งใหม่ๆนะ กุ้งกระปู หอย มากับดาน้อยเนาะ
เอาเอาสองสาม
เอาอย่างจะได้กินยัง
หอยอยู่
โอ้เนี่ยอ้อมหอยวะ
อยากกินหอย
โอ้หอยจูบทามเท่าไหร่
ไม่ได้กินโดนละสามห้าพัน
สามห้าพันกีบ
เด็กยังสองสามเอาเลย
นกจะบอกว่าบ่ทันหก
สามเลย
อืม
สิบพันนก
สามห้าพันกีบ
แม่แล้ว
แม่ก็
มานกพันบ่ทันหกสิบ
นกเอียงก็
โอ้ย
นกปะนกเอียงเนาะนี่เนาะ เท่าไหร่ก็
บ่ทันหกสิบ
โอ้ จักโตหนึ่งสองสามสี่โตหนึ่งสี่โต มาแคน
กุ้งนะเนาะ เป็นตาแซ่บ
สามหมื่นห้าพันกีบใช่ปะ
อันหอยสามหนึ่งห้าพันกีบ
เออหอยจูบเอาไปอ้อมกินเนาะอ้อมช่วงน้องกินเนาะ
บ่ได้กินโดนละอยู่หนองก็ยังบ่ใหญ่ปานใด
เออ เดี๋ยวเราไปเบิ่งทางนั้นก่อนมีอย่างไร อยากกินตัวโตไหม ตัวโตเขาบ่เห็นเว้ย โอ้ก็เจ้าง่ายมาขายอยู่ข้างหน้าตัวนี้เนาะ ตลาดน้อยง่ายมาขายข้างหน้านี่ อ่าหอยปลากวางหอยกาบ หอยใหญ่ๆเนาะ อืมเหลือแต่จักห้านประมาณสิบห้านนี่แหละเนาะ เหลือเหลือบ่หลายเนาะ แต่หอย อาหารป่าเป็นพวกไอ้อย่างก็อันบ่เห็นเลย อ่าเป็นอันนั้น
สามห้าพันตัว
เป็นพวกอันเนี้ยก็ตัวโตตัวหยังตัวเพิ่งตัวหยังเนี่ย บ่มีแล้วบ่เห็นละบ่มีละ เพราะว่ากระเจ้าก็เอามาขายบ่ได้ตัวโตตัวหยังบ่มีเลยเนาะ โตก็บ่มี เคยซื้อโตไปกิน
ไข่เป็ดถุงก็ได้ เป็ดที่ห้า
ไข่เป็ด
ไปตลาดนั่งสองถุง
อันนั้นแม่หยังอันไข่บ่นะ
เอามาสอนเออไข่ไข่อ่อน
ไข่ไปมกเนาะ อืมมะแคนยามนี้ยามมะแคนเด้เนาะ อืมหลาย หน้าตลาดนางาเนาะกำลังเฮ็ดทางใหม่ทางเส้นสิบสามเหนือเปื้อนหลายเนาะ แล้วก็แตนกุ้งสาวสามสามสาวพัน เมื่อว่าเอาเอาตัวหอยกับเอาป่าไหมเอาหอยกับป่านะ เดี๋ยวมาเบิ่งป่าก่อนเนาะเอาหอยเพิ่มเนาะ เดี๋ยวไปเฮ็ดอ้อมกิน ถุงหนึ่งห้าพันกีบกับเท่าไหร่สิบปลายบาทไหม
ๆแม่น
นี่เจ้ารู้อะไรปะบู
สามสิบ
ฮะ
หลาย
สามสิบบาท
ไม่สามสิบสาม
สามสิบสามสิบเท่าไหร่
สามสิบสามเลยได้เลย
สามสิบก็ได้แต่บอกจะได้แต่โลครึ่งนี่
นี่เด้ขายให้เราอยู่
บ่โอ้ยหมดแล้วตัวนี้
มันก็ตัวน้อยเศร้าห้าน่ะไป
โอ้อยากได้ตัวใหญ่เลย
อ้ายแหละ
ขาประจำเด้
หมดซ้ำ โอ้หมดซ้ำไอ้เราหมดซ้ำ
คนละครึ่งก็ได้
บ่อยากได้โลครึ่งนึงเด้อบ่ได้หลาย
เดี๋ยวสั่งให้เราสนะ
โดย <laughs> ปั่นน้ำอ้ายเพิ่น อืมเอาเอาตัวใหญ่ๆนี่เอาไปต้อนเพิ่น นี่ ปลาโบโลครึ่ง เออโอ้อ้ายเพิ่นเอาไปไปบ่เลย ปั่นไปกินน้อยเนาะ <laughs> เอาไปกินไว้คือมึงเอาไปหลายแท้
สองโลซะเอาซื้อให้ตัวหนึง
โอ้โดยโดยโดยเอาโอเค
ขาประจำชีวิตเรา
ขาประจำ
ที่นี่บอกว่า
<laughs> ย่างไปย่างมาอยู่ไกลไปไกลมา โลหนึ่งสามสิบแปดบาทเนาะเออสามสิบแปดพันกะ อ่าบ่ฮอดร้อยบาทเนาะโลหนึ่งเนาะ ประมาณร้อยบาทเกือบร้อยบาท เพิ่นปั่นให้สองโล เท่าไหร่เป็นเท่าไหร่
สามสิบสามสองโลกะหกสิบหกพัน
หกสิบหก อ่าหกสิบหกพันกับประมาณ
เกือบเกือบสองร้อยบาท
เกือบสองร้อยบาทใส่เบิ้งโอ้ไหวบ่เดี๋ยวมาหิวซอยเดี๋ยวหิวซอย <laughs> เอา
ทั้งปลาได้ทั้งหอย
สองอย่าง ได้ปลากับหอยเนาะ ตัวโตมีแต่หางเดียว โอ้บาตะกี้นี่หลายคักเนาะ แมงมังแมงไหม้กับมีบ่มีละ หมด ฮะ ชั่วทั่วดินวะเอาสลีเนี่ยอันหนึง สลีปิ้งนะอันหนึงนะ โอเคเนาะเจอกันคลิปหน้าบรรยากาศของตลาดนางาจาก ที่ว่าโตโต้เคยมาถ่ายอาหารแบบโคตรหลาย คนเบิ่งเป็นหลายล้านวิวเนาะหลักล้านขึ้นเนาะ ตลาดนี้เนาะ แต่ตอนนี้โควิดเนาะก็จะเป็นประมาณนี้แหละเนาะ อ่าสู้ๆเด้อทุกคนเด้อที่ว่าพ่อค้าชาวขายแม่ค้าชาวขายเฮาทุกคนทุกคน สู้ไปนำกันโควิดหายเมื่อใดเฮากะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ว่า หลังโควิดหายตลาดตะลีเฮาสิฟื้นฟู อ่าเศรษฐกิจบ้านเมืองเฮาสิเป็นจังไดเนาะ กับเบิ่งนำกันเนาะเจอกันคลิปหน้าขอบใจทุกคนเข้ามารับชมกันแล้วกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโตโต้พาแดกพาลุยกันแล้วกันเนาะสบายดีบ๊ายบายไปแล้ว